เอา สายล่อง โอ้สายล่องก็มาครับงานนี้ หอนหน่อยหอนหน่อย หอนหน่อย เออ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เอามีสิ <laughs> โอ้โห ยังอยู่ที่วัดบ้านสมบูรณ์ครับ ที่เทก็สบายสบายครับ
ติดลมแซวฟ้าเดี๋ยว
ฮะ
ติดลมเต็มเลย
ไม่มีติดลมอยู่ไหน เอาเทตรงนู้นได้เหรอ โอ้โห จัดหนักเลยครับคันนี้เต็มกล่องครับ น้ำพักน้ำแรง เอาสวัสดีสายบุญทุกคนทุกคนครับทุกท่านเลย อัดเลยอัดเลย สวัสดีลูกเป้ อ๋อเทตรงนู้นได้ครับ ที่เทเยอะอยู่ แจ๋ว นี่ครับตรงนี้พอดีเลยครับได้เห็นโบสถ์ด้วย โอ้ย โอ้โหสวยครับวันนี้ ธนากร เอากระบะออกไหมล่ะ ประกาศฮะเอากระบะออกไหม โอ้ที่เทเยอะอยู่ เอ๊ะขุนทองอยู่ไหนเนาะยังไม่เห็นมาเลยครับ โอ้ย โอ้รถใหม่เลยตัวนี้ โอ้ ก็เดี๋ยวเสร็จงานเขากลับ ไป เฮ้ยไถมาแล้วนะ โอ้เพิ่งจะมาครับ ไป เออนี่รถไถมาแล้ว ดังกองนู้นเลย แม่ท่อโหดซะด้วยครับ นี่โอ้โหหอดจัดครับ โอ้ โอ้สุดจัดครับ เอ๊ะ โอ้โหรถหล่อครับ สายแปรดครับ นี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครับ
มาโปรโมทช่องเลยครับดินโดนนะครับช่องนี้ครับ
<laughs> ดัมซิ่งดินด่วนครับผม
นี่ผมทำช่องใหม่ครับผมพี่
อ๋อ
โปรโมทให้หน่อย
ช่องอะไรครับ
เสี่ยเจมส์สายลั่นครับ
เสียเจมสายลั่นโอ้ครับ เสียเจมสายลั่น
กำลังหัดทำครับ
อ๋อครับผม
แรงบันดาลใจมาจากพี่นี่แหละครับผม
สวยมากครับวันนี้ โอ้ได้แรงบันดาลใจมาจากดินด่วนเหรอ โอ้ แจ๋วไป อุยสานใต้ดำแต่ง จอดข้างนอกเลยครับ อาจจะถ่ายไม่ครบทุกคันนะ <laughs> เพราะว่ารถเยอะจริงๆครับ
ทีเด็ดติดลมทีเด็ด ไม่ขึ้นเลยตอนนี้
ฮะ
ทีเด็ดจมสองล้อเลย
ไหนจมอยู่ไหน ใครจม
ไม่รู้คันขาว
ใครจม
ไม่ใช่มาขาวหรอไอ้ใครไม่รู้ พี่มด
ฮะ อ๋อนู่นนะ
ตัวใหญ่อะ
รถดำเหรอ
ครับเอาตามตัวใหญ่ ลงหินติดลม
อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับผมที่ขยับรถให้ โอ้เชียงใหม่เลย แต่ละคันมีแต่รอ ทะเบียนสวยครับ
ก็เป็นคนที่ เป็นผู้มีฐานะร่ำรวยที่มี เป็นผู้มีฐานะมีความมั่นคง เป็นผู้มีบริวาร
โอ้โหรถใหม่ครับ ได้ อูหลานกำนันสุด
หรือ
อูรถใหม่เลย
เพื่อความ
อ๋อ
ลงมือ ลงลึกนะครับ
ไม่เอี่ยมอ่องเลยครับคันนี้
ผู้มีบริวารมาก
อูดับเจม
ปกป้องดูแลที่ไหน
โอ
มีที่อ้ยู่อาศัยที่ มีที่นั่งที่นอนที่ความมั่นคง มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู มีชื่อเสียง อย่างดีนี่คือการอานิสงส์ของการ
โอ้อันนี้ก็ร้านกำนันสุดครับ
ถวาย คิดถึงปูนทราย
เยอะมากครับ
เพราะฉะนั้นบาทตามที่ บางพระป่ากันเองบาทก็ดูแล้วนี่ ไม่เคยเกิดขึ้นในชุมชนของเราหรือวัดป่าของเราเนี่ยโอ้เป็นงบมหาศาล นี่คือการ ความศรัทธาของชาวพุทธเรื่องของการถวาย เครื่องอุปกรณ์
เอ๊ะรถผมอยู่ไหน <laughs> สอเจริญทรัพย์ โอ้สวัสดีครับ เอ๊ เจ้าขุนทองหาย โอ้โหร็อกร็อกร็อก โอ้ สุดจัดครับคันนี้
รักชื่อบอกไม่รู้ลองพี่สิรู้ทำใจให้บางคนเลยว่าน้องนั้นมีใจก็ยกกันซ้ายหนึ่งทีที่อยากจะได้ความรักดีๆยกไว้ทีละกัน You're dancing on the floor.
เอาละครับปิดท้ายกับไฮเทค เจ้าหน้ายักษ์ครับ
ก็ ดูแลด้วยนะครับดูแล ช่วงนี้
ยังเหลืออีกเยอะเลยครับ
ที่การประกาศของ โรคโควิด -19 ก็
สวัสดีครับผม
ตามที่ท่านได้ ดูแล
ฮะ
ชุมชนหรือว่าไม่ว่าจะเป็น
ติ๊กเกอร์ มีครับมีครับ
เฟซบุ๊กโซเชียลต่างๆก็เป็นการที่จะลงข่าวข่าว
ฮะ เอา อะไรนี่ใครนี่โอ้มิมล้อเลยครับ
เรื่องของการร่วมงานต่างๆนั้น
โอ้งานนี้ก็มาด้วยเหรอ
ต้องดูแล
ฮะ โอ้เยอะเนาะ
ตัวท่านเอง
ไหนรถผมอยู่ไหนเห็นไหม
มีความการป้องกันในการ
ฮะ ไอ้คุณทองอะ
ใส่แมสใส่หน้ากากอนามัย
มายัง โอเคครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือ
หาไม่เจอเลยยังไม่เห็นเข้ามาเลย
ก็ต้อง ห่างกัน สักประมาณเมตร2
โอ้
เมตร ตาม การที่เรานั่งคุยกัน
รถประมาณ 100 คันอ่ะ
ประมาณนั้น
ประมาณ100 คันอ่ะ
เพื่อที่จะ ทำตาม นโยบายหรือทำตาม
โอ้ยังไม่จบยังไม่จบนี
มาตรการที่กำลัง่เข้มงวดในขณะนี้
สุดรอครับ
เขาเองก็อยากจะให้มี โรคโซ่ใหญ่
เอา
อยู่ในของเรา
สวัสดีครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
ฉะนั้น ที่การป้องกัน